กอบนะคะ ตั้งมือขึ้นมา จีบนะคะ จีบ ตั้งวงด้านหน้านะคะ เห็นในภาพใช่ไหม ตั้งวงหน้านะคะ ระดับปากเนาะ แล้วก็จีบปกข้างนะคะ เอียงหัวไปทางมือจีบนะคะ เล็กน้อยนะคะ ให้สวยงามนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนมือ เห็นในวิดีโอใช่ไหม แบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ จะรำ2เที่ยวนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เพลงที่3ที่เราจะต้องร้องนะคะ ก็คือเพลงรำซิมารำนะคะ เพลงรำซิมารำเนี่ยเราจะใช้ท่ารำสายนะคะ ท่ารำสาย ท่ารำสายก็จะเป็นการ บิดข้อมือนะคะ บิดข้อมือ สลับไปสลับมานะคะ ขึ้นและลงนะคะ จะบิดเฉพาะข้อมือนะลูก มือมันไม่จะไม่อย่างนี้นะคะ จะไม่อย่างนี้
บิน บินแล้ว
<laughs> มันจะเป็นงูไปนะคะ มันก็จะบิดข้อมือไปแค่นี้นิดเดียวนะคะ บิดขึ้นบิดลง เด็กๆลองปฏิบัติดูได้นะคะ
แล้วถ้าอย่าง
เพลงรำซิมารำนะคะ
นี้แหละครับ นี่เรียกมือหงิก โอ้ เอ้าไอ้นั่นถ่ายอะไรนั่น เฮ้ย ทำอะไรอะไอ้นั่นสิงอะ หักจิตพิสัยนายวรัญยูเหมือนรัฐ อืม ไหนเจเจอยู่ไหน โอ้เจเจกิน อยู่นู่น ชื่นใจ ครอบครัวตะกลมอยู่นี่
ต่อมานะคะ เพลงที่4ได้แก่เพลง
อ๋อ ดู นาโนนะ ตาจี๊ดผม อืม กำนันสิงห์นะ กำนันสิงห์นะอยู่ข้างบนเห็นไหม นู่นนะ ทำอะไรไม่รู้นะ ดู ผมไปดู คุณครูสอนออนไลน์ดีกว่า
ลาเพียงไร เพลงดอกไม้ของชาตินะคะ จะใช้ท่ารำยั่วนะคะท่ารำยั่วเนี่ยผู้หญิงจะเดินถอยหลังนะคะ ส่วนผู้ชายจะเดินไปข้างหน้านะคะ เพลงหญิงไทยใจงามจะใช้ท่าพรมสีหน้าปฏิบัตินี้จีบแล้วก็ ตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะ และท่ายุงฟ้อนหางมีคนเพิ่งตื่น
มีช้างไหมครับ
ยินดีต้อนรับจิดาภาค่ะ
วรัญยูกำลังเข้าไปนะวรัญยู
โอเคนะคะ ใช้ท่า พรมสีหน้าและยุงฟ้อนหางนะคะ ก็แทงมือลงไปด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดวิดีโอให้เด็กๆดูอีกทีนึงนะคะ
ตกลงเป็นครู
ต่อมานะคะ เพลง
ศิลปะหรือเป็นครูนาฏศิลป์ครับ
ดวงจันทร์ขวัญฟ้านะคะ จะใช้ท่าช้างประสานงาและจันทร์ทรงกลดนะคะ
ไอ้ยะ ท่านี้ผมชอบครับ
เพลงยอดชายใจหาญนะคะ จะใช้ท่าชะนีร่ายไม้และจ่อเพลิงกาฬนะคะ ผู้หญิงจะใช้ท่าชะนีร่ายไม้นะคะ
มีช้างกระทืบโลงครับ
ส่วนผู้ชายจะใช้ท่า จ่อเพลิงกาฬเนาะเพลงสุดท้ายนะคะ เพลงบูชานักรบนะคะ เพลงนี้จะแตกต่างจากเพลงอื่นๆ ก็คือรำเที่ยวแรกนะคะ ผู้หญิงจะใช้ท่าขัดจางนางนะคะ ส่วนผู้ชายจะใช้ท่าจันทรงกลดนะคะ เที่ยวที่2นะคะ ผู้หญิงจะใช้ท่าล่อแก้ว และผู้ชายจะใช้ท่าขอแก้วนะคะ จีบล่อแก้วปฏิบัติอย่างไรนะคะ นิ้วชี้นิ้วกลางนะคะ มาแตะที่นิ้วโป้งนะคะ แล้วก็มือที่เหลือนิ้วที่เหลือก็กรีดออกไปนะคะ อันนี้คือการจีบล่อแก้วเด็กๆลองปฏิบัติดูนะคะ
แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะครับ
ต่อมานะคะ การแต่งกายนะคะ การแต่งกายในการรำวงมาตรฐานเนี่ยนะคะ จะสามารถ แต่งได้ทั้งหมด 4 แบบนะคะ แบบแรกนะคะก็คือแบบชาวบ้านนะคะ แบบชาวบ้านเนี่ยจะไม่ได้สวมรองเท้านักเรียนเห็นภาพไหมนะคะ จะไม่ได้สวมรองเท้านะคะ ผู้ชายก็จะนุ่งโจงกระเบน สวมคอพวงมาลานะคะ เอวคาดผ้าห้อยชายด้านหน้านะคะส่วนผู้หญิงก็จะนั่งโจงกระเบนนะคะห่มสบายอัดจีบ
ส่วนผมเป็นครู คอมนะครับ
ปล่อยผมประดับดอกไม้ที่ด้านซ้ายนะคะใส่เข็มขัดแล้วก็เครื่องประดับต่างๆนะคะ ในนี้ก็จะมีสังวาลนะคะ ด้วยเนาะ แบบรัชกาลที่5นะคะ แบบที่2เนี่ยนะคะ สังเกตดูอันนี้จะใส่รองเท้าในการรำนะคะ แต่การรำปกติจะไม่ค่อยใส่รองเท้านะคะ แต่ถ้าเป็นการรำวงมาตรฐานเนี่ยจะใส่รองเท้าในการรำนะคะ อันนี้ก็จะเป็น รัชกาลที่5เนี่ยผู้ชายจะใส่เสื้อราชปะแตนนะคะ
อะไรคือราชปะแตนนะครับ
สวมถุงเท้านะคะสวมถุงเท้านี่เกือบถึงนี่เลยนะหัวเข่า
กล่าวว่าเช็คชื่อแล้วหนีออกมาเลยนะครับวรัญยูมาครับแล้วก็ไปเลยโอ้ เฮ้ยไอ้บัวทำอะไรอะ ถ้าเป็นผมนะ คงจะอยู่บ้านสนุกนะครับผม สอนออนไลน์ดีนะตอนที่ไปฝึกสอนเนี่ยอยู่ในช่วงของไม่เป็นโรคนะครับ ไปโรงเรียนทุกวันเลย จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อันนั้นนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นก็ครูของแท้นะครับนะ <laughs> จากครูมาเป็น ทำอะไรนะโดดเรียนมาทำอะไรนะคนนั้นนะ เอ้า เอ้า จากครูมาปีนถ่ายวิดีโอช้างอยู่งงงแงงแงงอยู่นะ ตกมาใครแต่ จากคุณครูก็มางงงแงงแงงนะครับ อืม
ราคาสำกร
อืม อืม นะครับในยุคนี้ ก็เป็น โควิดเนาะ เขาก็สอนออนไลน์กันนะครับสอนออนไลน์ คุณครูที่มีโอกาสเสี่ยงอย่างเช่นที่โรงเรียนโซ่ในพื้นที่ของเขามี การแพร่ระบาดของ โควิดอาจจะไม่ได้เยอะอะไรหรอกแต่ว่าก็เป็นการปิดโรงเรียนครับในจังหวัด surin ปิดโรงเรียนเกือบทุกโรงเรียนนะครับ ทางนี้สอบออนไลน์
น้อย
ไม่มีโอผมใช่ไหม
เรียนมาจากอีหยังประเทศอีหยัง
นั่นแหละครับก็มีการสอนออนไลน์ทั้งรำออนไลน์สั่งงานออนไลน์ ตางๆนานา
มาจากป่ระเทศอะไรไม่รู้มีแอลกอฮอล์ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเจลล้างมือนี่
เอาเจลล้างมือเจลล้างมือ
เอาฟินแลนด์
นะครับ
ไปที่ไหน
เดี๋ยว10 โมงนะครับเจ้าจะไป ขายผลไม้ช่วยสิงห์นะฮะ ผมก็ นอนอยู่เสียงดนตรีลำงงเงงงงเงงงงเงงขึ้นมามีการบอกว่าให้เราขาหลบๆหน่อยด้วยนะ เออ
นะครับ
โอเคผมสวัสดีครับ
โอ้โหตาย